เหตุการณ์วันแห่งทางตาลเนี่ยนับว่าสำคัญมาก จะมีการบันทึกไว้ในพระกิตติคุณทั้งสี่เล่ม วันนี้เราจะอ่านจากพระธรรมมัทธิวนะฮะที่ได้บันทึกถึงเรื่องนี้ไว้แล้วก็สังเกตดูนะวันนั้นมีอะไรเกิดขึ้น ที่น่าจะเป็นข้อคิด น่าจะเป็นสิ่งที่หนุนใจเราทั้งหลายได้นะครับมัทธิวบทที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะข้อหนึ่งจนถึงข้อที่เก้า หวังว่าจะมีอยู่บน PowerPoint นะครับโอเคนะครับ อ่านสลับกับผมได้ไหม นะผมจะเริ่มก่อนข้อหนึ่งละสลับกันไปจนถึงข้อที่เก้าขอพี่น้องยืนขึ้นนะครับอ่านพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน ผมจะเริ่มนะครับ เมื่อพระเยซูเสด็จมาใกล้กรุงเยรูซาเล็ม กับบรรดาสาวก ถึงหมู่บ้านเบธฟายีเชิงเขามะกอกเทศ พระองค์ทรงใช้สาวกสองคน ถ้ามีใครพูดอะไรท่านทั้งหลายจงบอกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าของพวกท่านมีพระประสงค์และเขาจะปล่อยให้มาทันที จงบอกชาวซิโยนว่านี่แน่ กษัตริย์ของท่านกำลังเสด็จมาด้วยความสุภาพอ่อนโยนพระองค์ทรงลาทรงลูกลา จึงจูงแม่ลากับลูกลา ลูกของมันมา แล้วเอาเสื้อผ้าของตนปูบนหลัง และพระองค์ก็ทรงลานั้น พร้อมกันครับข้อเก้า ฝูงชนที่เดินไปข้างหน้าพระองค์กับพวกที่ตามมาข้างหลังก็โห่ร้องว่าโฮสนาแก่บุตรของดาวิด ขอให้ท่านผู้ที่เสด็จมาในพระนามของพระองค์เจ้าทรงพระเจริญโฮสนาในที่สูงสุด อธิษฐานอีกครั้งนะครับ ข้าแต่พระเจ้า สรรเสริญพระองค์ ในวันที่ยิ่งใหญ่ที่พระเยซูเสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็ม อย่างผู้ที่มีชัยชนะ ขอหนุนใจคำทั้งหลายผ่านเหตุการณ์นี้ เพื่อข้าทั้งหลายจะสามารถดำเนินชีวิตแต่ละวันอย่างผู้มีชัยอย่างผู้พิชิตเช่นเดียวกัน จึงขอสุนิตหนุนจิตทูใจพี่น้องทุกท่าน เสริมความเชื่อความชื่นชมยินดีให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอน้อมรับพระวจนะของพระองค์เจ้า ด้วยใจขอบพระคุณ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอเชิญนั่งลงครับ จากรายละเอียดนะครับของของวันแห่งทางตาลเนี่ย ผมก็เห็นประสบการณ์ อย่างน้อยสองอย่าง ที่เราน่าจะมีในเวลานี้นะครับเหมือน ที่พวกสาวกมีในวันแห่งทางตาลในสมัยนั้น ถ้าเรามีประสบการณ์ทั้งสองอย่างนี้เราจะรับกำลังใจมาก รับการชูกำลังมากนะฮะในการดำเนินชีวิตแต่ละวันแต่ละวัน ประสบการณ์อย่างแรกที่เราน่าจะมี นะเหมือนสาวกสมัยก่อนคือการเกิดความมั่นใจมากยิ่งขึ้น ต่อการเป็นจอมกษัตริย์ของ พระเยซู นี่เป็นประสบการณ์นะครับ ที่น่าจะเกิดขึ้นวันนี้ การเกิดความมั่นใจมากยิ่งขึ้น ต่อการเป็นจอมกษัตริย์ของพระเยซู ในการรับใช้ของพระเยซูที่ผ่านๆมา พระองค์และก็พวกสาวกเข้าออกกรุงเยรูซาเล็มหลายครั้ง แต่พี่ผ่านมาพระองค์เข้าออกเยรูซาเล็มในลักษณะที่ถ่อมมาก นะเป็นผู้รับใช้ นะไม่ได้สำแดงตัวว่าพระองค์ยิ่งใหญ่อย่างไร แต่การเสด็จเข้าสู่เยรูซาเล็มเยรูซาเล็มครั้งนี้แตกต่างจากที่ผ่านมาอย่างสิ้นเชิงนะครับ สองโดยสองอย่างอย่างแรก เป็นการเสด็จเข้าสู่เยรูซาเล็มครั้งสุดท้ายครั้งนี้ก่อนที่พระองค์จะถูกจับและถูกตรึงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน อย่างที่สองที่แตกต่างจากที่ผ่านมาก็คือพระเยซูประสงค์จะสำแดงพระองค์ในฐานะ ที่เป็นจอมกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ ที่ผ่านมาพระองค์ถ่อมมากนะฮะเข้าเยรูซาเล็มแบบเงียบๆครั้งนี้ไม่ใช่เลย มีการเฉลิมฉลองอย่างเอิกกระเริกนะ ว่าพระองค์ทรงเป็นจอมกษัตริย์ มีเหตุผลอย่างน้อยสองอย่างนะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เรามั่นใจและเชื่อ พระองค์ทรงเป็นจอมกษัตริย์จริงๆอย่างแรกเพราะการเจิมตั้งในนิรันดร์กาล ในข้อที่ห้า ได้กล่าวถึงคำพยากรณ์ของผู้เผยพระวจนะเศคาริยาเมื่อประมาณห้าร้อยปีก่อนที่พระเยซูประสูติ พูดถึงกษัตริย์ที่ทรงลาจากเข้าสู่เยรูซาเล็มนะครับท่านเสคาริยาบอกว่าจงบอกชาวซิโยนว่านี่แน่ กษัตริย์ของท่านกำลังเสด็จมาด้วยความสุภาพอ่อนโยน พระองค์ทรงลาและบอกเจาะจงทรงลูกลา บอกเจาะจงนะเป็นกษัตริย์ที่ทรงลูกลาเข้ามา สถานการณ์ที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นกษัตริย์ไม่ใช่ เป็นสิ่งที่พระองค์แอบอ้างเอาไม่ใช่ไม่ใช่โดยเหตุบังเอิญ แต่มีการเผยพระวจนะไว้ล่วงหน้ามากกว่าห้าร้อยปี นั่นหมายถึงการทรงเจิมตั้งของพระเจ้าตั้งแต่นิรันดร์กาล ว่าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ พระเยซูทรงเป็นกษัตริย์เพราะการเจิมตั้งซึ่งมาจากพระบิดาเจ้านั่นเป็นอย่างแรก มีคำเผยพระวจนะชัดเจน สาเหตุอีกอย่างนะครับที่ทำให้เห็นว่า พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ คือเราเห็นสิทธิอำนาจ อันยิ่งใหญ่ของพระองค์ในวันแห่งทางตาล ในการที่พระเยซูเสด็จเข้าสู่เยรูซาเล็มในวันนั้นนะฮะที่เราบอกว่าเข้าสู่อย่างผู้พิชิตเนี่ยพระองค์ต้องเสี่ยงต่อผู้นำสองกลุ่มด้วยกัน คือถ้าคิดแบบคนปกติพระองค์พระองค์ไม่น่าจะทำอย่างนั้นนะ เป็นการเสี่ยง อย่างแรกต้องเสี่ยงต่อผู้นำทางด้านการเมือง เวลานั้นประเทศอิสราเอลยังอยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรโรมัน ซึ่งมีกษัตริย์ซีซ่านะ เป็นกษัตริย์และผู้นำสูงสุด การที่พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จเข้าสู่เยรูซาเล็มนะครับ ทรงลาเข้ามาแล้วก็พวกสาวกตะโกนว่านะเป็นเป็นพระมหากษัตริย์อิสราเอล เป็นการเสี่ยงมาก เพราะ เป็นการ บอกว่าลักษณะว่าพระองค์กำลังจะกบฏ ตั้งตัวขึ้นเป็นกษัตริย์นะฮะจะไม่ยอมขึ้นต่อกษัตริย์ซีซ่าต่อไป พระองค์เป็นกษัตริย์ การที่ทำอย่างนี้นะเป็นการหมิ่นประมาท กษัตริย์ซีซ่า ทหารสามารถเข้ามาขัดขวาง ขัดขวางจับกุมพระเยซูไปได้นะฮะพระองค์ไม่น่าจะทำอย่างนี้นะ แต่พระองค์ทรงกระทำนะต้องเสี่ยงนะเสี่ยงต่อการถูกจับกุมนะของผู้นำทางการเมือง การเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งคือเสี่ยงต่อผู้นำศาสนา ในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่ พวกผู้นำศาสนาของยิวเนี่ยมันเกลียดชังพระเยซูมาก นะ พวกเขาคิดจะฆ่าพระเยซูในช่วงนั้นนะในพระคัมภีร์พระธรรมยอห์นบอกว่านับแต่วันนั้นพวกเขาจึงวางแผนที่จะฆ่าพระองค์ มีแผนอยู่แล้วจะฆ่าพระเยซู นะการที่พระเยซูเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มและยอมให้พวกสาวกยกย่องสรรเสริญว่าเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลโอ้โห ก็ ยิ่งเร้าความโกรธแก่พวกเขา พวกเขาอาจจะเรียกว่าไอ้เลือดขึ้นหน้านะขึ้นตาเนี่ย จนกระทั่งจับพระเยซูไปฆ่าแบบนั้นก็ได้นะ ฉะนั้นแม้แต่เปโตรนี่ก็กลัวนะไม่ค่อยกล้าไปเยรูซาเล็มเท่าไหร่ในช่วงระยะเวลานั้นน่ะเพราะรู้ว่าพวกยิวเนี่ยกำลังจะจับพระเยซูไปฆ่า แต่ขอบคุณพระเจ้า พระองค์เป็นผู้ พิชิต ไม่ว่าจะมี สิ่งที่น่าเสี่ยง สิ่งที่น่าอันตรายอะไรก็แล้วแต่ ที่จะทำให้พระองค์ไม่สามารถเข้าสู่เยรูซาเล็มได้อย่างง่ายดายแบบนี้พระองค์เข้าไป ด้วยความกล้าหาญ ด้วยความสง่าผ่าเผย นี่เป็นสิ่งที่น่าจะหนุนใจเราทั้งหลายนะฮะ ให้เราขอบคุณพระเจ้านะครับ พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นกษัตริย์ที่มีสิทธิอำนาจเหนือ ทุกคน เหนือทุกอย่างเหนือทุกสถานการณ์ นะฮะคงจะหนุนใจเรา พระองค์ทรงเป็นจอมกษัตริย์ ที่มีสิทธิอำนาจเหนือทุกคน เหนือทุกอย่างเหนือทุกสถานการณ์พระเยซูทำทุกอย่างได้ ทรงเป็นผู้พิชิตนะครับในทุกกรณี แท้จริงนะครับในการรับใช้ของพระเยซูที่ผ่านมา พระองค์ก็ทรงสำแดงสิทธิอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ในหลายๆโอกาส เช่นพระองค์ทรงสำแดงถึงสิทธิอำนาจของพระองค์เจ้าที่มี ที่เหนือธรรมชาติ พระองค์เดินบนน้ำได้ ทรงห้ามคลื่นพายุนะครับที่ใหญ่ด้วยคำตรัสเพียงอย่างเดียว พระองค์ทรงมีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่าง รักษาโรคได้ทุกชนิดแม้แต่คนตายเนี่ยพระองค์เป็นให้เป็นขึ้นมาได้ มีสิทธิอำนาจยิ่งใหญ่มาก พระองค์ทรงมีสิทธิอำนาจเหนือผีร้ายทั้งปวงทรงขับผีทุกชนิดออกจากคนทั้งหลาย ทรงมีสิทธิอำนาจเหนือความขัดสนเหนือความขาดแคลน พระเยซูบอกให้พวกสาวกเนี่ยเลี้ยงคนห้าพันคน นะเฉพาะผู้ชายผู้หญิงด้วยเป็นหมื่นเลย พวกสาวกบอกก็เลี้ยงเขาได้ยังไงอ่ะแล้วไม่มีอะไรเลยนะ ก็มีแต่ขนมปังห้าก้อนปลาสองตัวที่ได้จากเด็กเนี่ย พระองค์บอกเลี้ยงเขา ขอบคุณพระเจ้า โดยสิ่งเล็กน้อยที่มีในพระหัตถ์ของพระองค์เจ้า สามารถเลี้ยงคนจำนวนมากนะครับเป็นหมื่น ทรงมีสิทธิอำนาจสูงสุดฉะนั้นหนุนใจเราทั้งหลายนะครับให้มั่นใจ ไม่ว่าเราอยู่ในสถานการณ์แบบไหน จะเจอปัญหาความยากลำบากเพียงใด ไม่ต้องตกใจเกินไป แต่มีพระเยซูจอมกษัตริย์ ผู้ซึ่งมีสิทธิอำนาจสูงสุด สามารถทำทุกอย่างได้ สิ่งที่เราทำไม่ได้ พระองค์ทำได้พระเยซูตรัสอย่างนี้นะฮะ ส่วนมนุษย์ก็เหนือก็เหลือกำลังที่จะทำได้ แต่ไม่เหลือกำลังของพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรงทำให้สำเร็จได้ ทุกสิ่ง สิ่งที่เราทำไม่ได้ที่ยากเกินไป พระเจ้าทรงทำให้สำเร็จได้ทุกสิ่ง จอมกษัตริย์ ที่มีสิทธิอำนาจเหนือทั้งปวง ผมเคยเล่าให้พี่น้องฟังนะฮะ ภรรยาผมมาดามเนี่ยมีญาติสนิทที่อเมริกานะ นะญาติสนิทมากเสียชีวิตไปแล้วสองคน อายุมากแล้วนะเนื่องจากโควิดที่เป็นอยู่ เวลานี้มีญาติอีกคนหนึ่งนะครับก็อายุมากพอสมควรประมาณหกสิบปีก็ติดโควิดอย่างแรงนะฮะแรงมากต้องเข้า ไอ ซี ยู ที่โรงพยาบาล พอเข้าไปก็เรียกว่าหมดสติไปเลยนะสลบ ไม่รู้ ไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น สลบเป็นอย่างนั้นหลายวันเนี่ยหมอก็ทำอะไรมากไม่ได้นะนอกจาก มีสายยางโยงมาที่ตัวเขาเยอะแยะมากมาย คือหมดหวังอะรอแต่วันที่จะตาย หลายคนก็รอว่าเออเมื่อไหร่เขาจะไปสักทีไม่ไปสักทีเนี่ย จนกระทั่งญาติสนิทในครอบครัวบางคนนะครับที่เป็นคริสเตียนรักพระเจ้าเกิดภาระใจขึ้นมาสงสารเขาอะ โอ้ต้องนอนสลบแบบนี้ แบบไม่รู้สึกตัวหลายวัน ก็เลยชักชวนนะฮะคนในครอบครัวแล้วก็พี่น้องคริสเตียนน่ะที่ใกล้ชิดบอกเนี่ย ให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะ นัดแนะกัน ทุกวันเนี่ยเวลา เย็นห้าโมงไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่อธิษฐานเผื่อ หลานสาวคนนี้นะฮะเขาชื่อเมโลดี้อธิษฐานเผื่อเมโลดี้ขอพระเจ้าเมตตา ถ้าพระองค์มีพระประสงค์จะรับเขาไปขอพระเจ้าช่วยให้เขาไปโดยไม่ยากลำบากเกินไป แต่พระองค์มีพระประสงค์จะให้เขา ดีขึ้นก็เป็นไปได้พระเจ้าทรงทำได้ทุกอย่าง ขอบคุณพระเจ้านะพวกเขาเชื่อนะว่าพระเจ้าทำได้ทุกอย่าง และอธิษฐานด้วยกันทุกวันห้าโมง ที่ไหนก็แล้วแต่อธิษฐานเผื่อเมโลดี้ พระเจ้าก็ไม่ได้ตอบทันทีนะฮะอย่างที่เขาอยากจะได้ จนกระทั่งเวลาประมาณสองเดือนกว่าๆผ่านไป นะก็นอนสลบแบบนี้ อยู่ๆวันหนึ่ง ก็ลืมตาขึ้นมา แล้วก็ส่งรอยยิ้มนะครับให้แก่คนที่เฝ้าดู จนกระทั่งนางพยาบาลนะครับที่ดูแลใกล้ชิดเห็นแล้วก็โอ้โหน้ำตาไหลเลย ไม่น่าเชื่อนะ ไม่เชื่อสิ่งที่มองเห็นน่ะก็น่าจะตายนะสองเดือนกว่าเนี่ยน่าจะไปแล้วเนี่ยโอ้โหอยู่ๆลืมตาขึ้นมาแล้วส่งรอยยิ้ม เหมือนกับว่าตื่นขึ้นมาจากหลับนะ แล้วตั้งแต่วันนั้นมาก็ดีวันดีคืน เวลานี้เขาเริ่มทานอาหารอ่อนๆได้แล้วทางปาก ฉะนั้นขอบคุณพระเจ้า สิ่งที่เป็นไปไม่ได้สำหรับมนุษย์นะฮะ ก็เป็นไปได้สำหรับพระเจ้า พระเยซูทรงเป็นจอมกษัตริย์ที่มีสิทธิอำนาจสูงสุด ทำได้ทุกอย่าง เป็นผู้พิชิต เราสรรเสริญพระเจ้าให้วางไว้ใจพระองค์นะครับพี่น้องนะฮะเจอปัญหาอุปปัญหาอะไรก็แล้วแต่ให้เราเชื่อนะพระเยซูผู้ทรงเป็นผู้พิชิตอยู่กับเราพระองค์ช่วยเราได้ในทุกอย่างนั่นนั่นเป็นประสบการณ์อย่างแรกที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับในเวลานี้ เกี่ยวกับวันแห่งทางตาล คือทำให้เราเชื่อมั่นมากขึ้นพระเยซูเป็นจอมกษัตริย์จริงๆเป็นผู้มีสิทธิอำนาจสูงสุดเหนือทุกอย่าง ประสบการณ์ฝ่ายวิญญาณอีกอย่างหนึ่งนะครับที่น่าจะเกิดขึ้นณเวลานี้ เกี่ยวกับวันแห่งทางตาลก็คือ น่าจะทำให้เกิดความตั้งใจมากขึ้น ที่จะปฏิบัติอย่างเหมาะสมต่อพระคริสต์ ผู้ทรงเป็นจอมกษัตริย์ของเราทั้งหลาย นะ น่าจะมีมากขึ้นตั้งใจจะปฏิบัติอย่างเหมาะสมต่อพระคริสต์ ผู้ทรงเป็นจอมกษัตริย์ของเราทั้งหลาย ในวันแห่งทางตาเนี่ย พวกสาวกปฏิบัติต่อพระเยซูแบบที่ น่าชื่นชมน่าประทับใจมากนะครับอย่างน้อยสองอย่าง อย่างแรก ในการเชื่อฟังอย่างไม่มีเงื่อนไข สิ่งนี้น่าจะเกิดขึ้นในเวลานี้ ในข้อหกที่เราอ่านไปนะครับบอกว่าสาวกทั้งสองคนนั้นก็ไปตามที่พระเยซู ตรัสสั่ง ก่อนเข้าสู่เยรูซาเล็มนะครับที่เราอ่านมานะ พระองค์ก็ สั่งสาวกสองคนเนี่ยเข้าไปที่หมู่บ้านข้างหน้าในเยรูซาเล็ม บอกให้ไปจูงลามาเนี่ยให้พระองค์ประทับเพื่อจะเข้าสู่เยรูซาเล็มตามคำเผยพระวจนะ ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายนะไอ้สำหรับสาวกสองคนเข้าไปเลยไปหาลามาเนี่ยคืออย่างแรกคือเออไปจะไปเจอที่ไหนอ่ะในในหมู่บ้านในเยรูซาเล็มไปเจอที่ไหนอ่ะนะไปหาได้ยังไงสอง ถ้าเจอแล้วเจ้าของจะยอมให้เอาลามาได้ยังไงอ่ะเออไม่ง่ายนะถ้าคิดมากไปก็รู้สึกโอ้โหท้อเริ่มท้อตั้งแต่แรกแล้ว แต่ขอบคุณพระเจ้านะ ไม่ว่าไม่ง่ายนัก ที่จะทำในสิ่งที่พระเยซู ทรงประสงค์พวกเขาเชื่อฟัง เชื่อฟังโดยไม่มีเงื่อนไขเลยเข้าไปในเมืองนะครับ ขอบคุณครับ เมื่อเขาเข้าไปในเมือง เขาเองได้รับพระพร และคนจำนวนมากก็ได้รับพระพรทันทีเลยเพราะอะไรครับ เมื่อเข้าไปแล้วก็ พบว่าทุกอย่างก็เกิดขึ้น ตามที่พระเยซูบอกไว้ล่วงหน้า แม้แต่ลานะครับเจ้าของลาจะพูดยังไงมันเกิดขึ้นทุกอย่างโอ้โหรับพระพร พระเยซูยิ่งใหญ่ทรงรู้ล่วงหน้านอกจากนั้นนะครับสิ่งที่เป็นพระพรมากคือสองคนที่เข้าไปเนี่ยกลายเป็นพระพรมาก สามารถจูงลูกลานะฮะมาให้พระเยซู ไปประทับ และเข้าไปในเมืองโอ้โหสาวกเป็นร้อยนะฮะสรรเสริญโห่ร้อง ยกย่องพระเจ้าพระเยซูเป็นจอมกษัตริย์ คนจำนวนมากรับพระพรพี่น้องครับ วันแห่งทางตาจะเป็นพระพร แก่เราทั้งหลายมาก เราเรียนรู้จากการเชื่อฟังนะฮะแบบพวกสาวกที่เชื่อฟังอย่างไม่มีเงื่อนไข พระเจ้าจะอวยพรชีวิตของเรา คำเทศนาอาทิตย์แรกของผมอะที่นี่นะฮะสองเดือนที่แล้วไม่ทราบจำได้หรือเปล่านะ ผมได้หนุนใจพี่น้องนะฮะให้ปีนี้เป็นปีแห่งพระพรที่ยิ่งใหญ่จำได้ไหม และเงื่อนไขสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราได้รับพระพรและเป็นพร จำได้ไหมครับจำได้ไหมครับเป็นอะไรนะคือการ เคยจำได้ไหม โอ้จำไม่ได้แล้วจำไม่ได้นะ ยำเกรงพระเจ้า นะ เมื่อนะสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด พระเจ้าสัญญาจะอวยพรคนที่ยำเกรงพระองค์ และการแสดงออกสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของการยำเกรงพระเจ้าก็คือการ เชื่อฟัง พอยกตัวอย่างของอับราฮัมนะโอ้โหเชื่อฟังยากมากเลยที่พระเจ้าบอกนะฮะออกจากเมืองฮารานแล้วก็ไปไหนก็ไม่รู้เชื่อฟังโอ้ อับราฮัมได้รับพระพรและกลายเป็นพรอันยิ่งใหญ่ อาจารย์พี่น้องนะครับวันแห่งทางตาลขอพี่น้องสำรวจดูนะเอ๊ะเราได้เชื่อฟังพระเยซูทุกอย่างหรือเปล่า นะเราสำรวจดูนะ ยังมีอะไรบ้างไหมที่เราไม่ค่อยเชื่อฟังยังไม่ได้เชื่อฟัง วันนี้ให้จำนนต่อพระเยซูให้พระองค์เป็นจอมกษัตริย์ของเรา เชื่อฟังพระองค์จริงๆทุกประการไม่ว่ายากเพียงใด แล้ววันแห่งทางตาลจะกลายเป็นพระพรสำหรับเราทั้งหลายนะครับ เชื่อฟัง นั่นเป็นการปฏิบัติต่อพระเยซูที่เหมาะสม ในฐานะ ที่พระองค์เป็นจอมกษัตริย์คือเชื่อฟังพระองค์อย่างไม่มีเงื่อนไข อีกอย่างนะครับที่เขาปฏิบัติต่อพระเยซูเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดในวันแห่งทางตาล คือมีการยกย่องสรรเสริญพระเยซูอย่างสุดใจ โอ้นั่นเป็นภาพที่น่าตื่นเต้นในวันแห่งทางตาลพระคัมภีร์บอกว่าพวกสาวกของพระองค์เนี่ยจำนวนเยอะเลยวันนั้นนะถือทางตาลโบก นะสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเยซู บอกก็โฮสนาแก่บุตรดาวิดคำว่าบุตรดาวิดก็หมายถึงการเป็นกษัตริย์นะฮะเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิด ขอให้ท่านผู้เสด็จมาในพระนามองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระเจริญโฮสนาในที่สูงสุด ร้องตะโกนสรรเสริญพระเยซูต้อนรับพระองค์ ในพระธรรมยอห์นก็พูดเจาะจงขึ้นนะครับในยอห์นบทที่สิบสองเนี่ย ก็บอกว่าโฮสนาขอให้องค์ผู้เสด็จมาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าคือ เจาะจงเลยมหากษัตริย์อิสราเอล ทรงพระเจริญ โอ้ยกย่องสรรเสริญพระเยซู และพระเยซูพอพระทัยมาก นะ พระเยซูพอพระทัยมากวันนั้นน่ะที่เห็น สาวกของพระองค์ยกย่องสรรเสริญเป็นจอมกษัตริย์ลักษณะอย่างนี้แม้พวกฟาริสีจะไม่ชอบมากๆนะ ที่คนยกย่องสรรเสริญพระเยซูตะโกนเสียงดังอ่ะเป็นกษัตริย์อิสราเอลพวกฟาริสีบอกพระเยซูห้ามพวกเขาเถอะนะอย่าให้ร้องร้องตะโกนอย่างนี้พวกฟาริสีขอให้พระเยซูห้ามพวกเขา แต่พระองค์ตรัสอย่างนี้นะ เราบอกพวกท่านว่าแม้คนพวกนี้จะนิ่งเงียบ แต่ศิลาทั้งหลายก็ยังจะส่งเสียงร้อง พระองค์เป็นพระเจ้าเป็นจอมกษัตริย์ พระองค์สมควรกับการยกย่องสรรเสริญพระองค์ พระองค์สร้างเราทั้งหลายขึ้นมา เพื่อเราจะนมัสการจะสรรเสริญพระองค์เจ้าฉะนั้นพี่น้องครับ พระเจ้าจะ รับพระเกียรติและเราทั้งหลายจะได้รับพระพร เมื่อเราเรียนรู้จากการยกย่องสรรเสริญพระเยซูคริสต์เจ้าอย่างแท้จริงไม่เฉพาะในโบสถ์นะเราร้องเพลงยกย่องสรรเสริญ แม้ส่วนตัวของเราที่บ้านของเรา ที่ไหนก็แล้วแต่ เรียนรู้จากการยกย่องสรรเสริญพระองค์ตลอดเวลา พระเยซูจะรับเกียรติและพระพรของพระองค์เจ้าจะมาถึงเราทั้งหลาย สำหรับคนไทยเรานะครับเข้าใจไม่ยาก ในการยกย่องสรรเสริญกษัตริย์นะคนไทยเรานะเพราะเรามีกษัตริย์ คนไทยก็ยกย่องสรรเสริญกษัตริย์เนี่ยในโอกาสต่างๆเรามีเพลงเฉพาะเลย นะร้องสรรเสริญกษัตริย์นะฮะเพลงอะไรนะ สรรเสริญพระบารมีนะสรรเสริญแล้วเราพอเข้าใจ นะพระเยซูสมควรนะฮะกับการยกย่องสรรเสริญจากเราเสมอ การสรรเสริญนะครับพระเยซูไม่เพียงแต่เป็นสิ่งที่พระเยซูพอพระทัย ยังนำ พลังแห่งการปลดปล่อยมาสู่เราทั้งหลาย จากความกดดันความเครียดจากปัญหาต่างๆเรายิ่งสรรเสริญพระองค์มากเพียงใด เราก็ได้รับพลังนะครับในการเอาชนะความทุกข์ปัญหาอุปสรรคมากเท่านั้น ผมเคยหนุนใจพี่น้องนะ ไม่ทราบยังจำได้หรือเปล่านะ เมื่อเราเจอปัญหา ความทุกข์หนัก อย่าไปร้องครวญครางว่าอายา อายา อย่าไปร้องครวญครางอย่างนั้น เพราะอาการร้องว่าอายา อายา ทำให้เรา คิดถึงปัญหาน่ะจดจ่อที่ปัญหาความทุกข์ยากปัญหาก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนทับถมตัวเราจนกระดุกกระดิกไม่ได้นะยิ่งมีความทุกข์ อย่าไปร้องครางนะอายาอายานะเรื่องเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แต่แทนที่จะร้องครางอายาอายาผมหนุนใจให้ร้องอะไรนะ ร้องสรรเสริญพระเจ้าว่า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาไอยากับฮาเลลูยาเนี่ยมีผลต่างกันเลย นะเมื่อเราร้องฮาเลลูยานั่นเป็นการสรรเสริญพระเจ้า เราจดจ่อที่พระเจ้า เราจดจ่อถึงความที่ที่ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ความรักความเมตตาของพระองค์ เมื่อพระเจ้าใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นปัญหาก็ ลดลงลดลงลดลง เราก็สามารถฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาเหล่านี้ และกำลังที่มาจากพระเจ้าสามารถเป็นผู้พิชิตได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าในสถานการณ์จะเป็นอย่างไร เราไม่รู้นะฮะปีนี้เนี่ยพี่น้องจะเจออะไรบ้างแท้จริงบางคนก็เจอบางอย่างอยู่แล้ว บางคนอาจจะเริ่มท้อแท้ใจขนุนใจ ขอพระเจ้าอวยพร ให้เหตุการณ์วันแห่งทางตาลวันนี้ จะเป็นประสบการณ์บางอย่างที่ดีแก่เราทั้งหลายนะครับอย่างน้อยสองอย่าง อย่างแรกคือ เกิดความมั่นใจมากขึ้น ว่าพระเยซูเป็นจอมกษัตริย์ ผู้มีสิทธิอำนาจเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง พระองค์สามารถช่วยเราได้ในทุกสถานการณ์ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้สำหรับมนุษย์พระองค์ตรัสว่าเป็นไปได้สำหรับพระเจ้า ถ้าเราเชื่อ ไว้วางใจพระเยซูจอมกษัตริย์ของเราทั้งหลาย อีกอย่างนะครับที่น่าจะเป็นประสบการณ์ของเราในวันนี้ก็คือเกิดความตั้งใจมากขึ้น ที่จะ ปฏิบัติต่อพระองค์อย่างเหมาะสม เหมือนพวกสาวก อย่างแรกจะเชื่อฟังพระองค์ อย่างไม่มีเงื่อนไข ไปเช็คดูอีกทีนะพี่น้องนะ ยังมีอะไรไหมที่ไม่ได้เชื่อฟัง วันนี้ยอมจำนน ให้พระองค์เป็นจอมกษัตริย์ของเราจริงๆเสร็จแล้วก็ นมัสการยกย่องสรรเสริญอย่างสุดจิตสุดใจ ทาง เวลาเรานมัสการด้วยกันหรือแม้แต่ส่วนตัวของเราทั้งหลายและขอพระเจ้าอวยพร วันแห่งทางตาล ให้เป็นวันแห่งพระพรที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราทั้งหลายทุกคน ไม่ว่าวันนี้ หรือวันข้างหน้า เราจะเผชิญสถานการณ์อย่างไรก็แล้วแต่ เราจะสามารถผ่านพ้นไป อย่างผู้พิชิต เหมือนที่พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็ม อย่างผู้พิชิต เราจะเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิต ขอพี่น้องหนุนใจคนข้างๆนะ บอกคนข้างๆเราจะเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิตหนุนใจเขาครับ เราจะเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิต ขอบคุณพระเจ้า โฮสนา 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 ขอบคุณพระเจ้าพระเยซูจอมกษัตริย์นะครับ พระองค์ไม่เพียงแต่เข้าสู่เยรูซาเล็ม ในวันนั้นแต่พระองค์เข้าสู่จิต วิญญาณที่ลึกที่สุดของเรา เราทั้งหลายจะเป็นผู้พิชิตเหมือนที่พระเยซูผู้พิชิต ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ พระเยซู เสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มอย่างผู้พิชิต ทรงประกาศพระองค์เองเป็นจอมกษัตริย์ เหนือสถานการณ์เหนือเหตุการณ์ทั้งปวง และพระองค์อยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลายขอหนุนใจพี่น้องทุกคนวันนี้พระองค์เจ้าข้า ไม่ว่าพี่น้องจะเจอสถานการณ์อย่างไร ยากลำบากขนาดไหนมีอุปสรรคอะไร วันนี้จะรับกำลังที่มาจากพระเจ้า รู้ว่าเราไม่ได้ดิ้นรนต่อสู้โดยลำพัง แต่พระเยซูจอมกษัตริย์ของข้าพระหลายอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์จะไปกับข้าพระองค์หลายในทุกที่ทุกแห่ง และในทุกสิ่งทุกอย่างที่จะกระทำจึงขอหนุนจิตชูใจพี่น้องทุกท่านพระองค์เจ้าข้าในวันนี้ จะสามารถเอาอุปสรรคปัญหาทุกอย่างได้ให้ความทุกข์ความท้อแท้ใจ ได้ออกจากจิตใจของข้าทั้งหลายไป ให้ความชื่นชมยินดีการสรรเสริญเหมือนวันทางตาลนั้นได้เต็มอยู่ล้นอยู่ในจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย เติมเต็มข้าทั้งหลายด้วยความชื่นชมยินดีที่มาจากพระเจ้า อธิษฐาน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน